สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบเอ็ด กันอีกครั้งนะครับ ความแตกต่างระหว่างความเชื่อกับการเชื่อฟัง ความเชื่อหมายถึง เชื่อในพันธสัญญาของพระเจ้าที่มีเงื่อนไข เงื่อนไขคือต้องเชื่อจริงๆ พิสูจน์โดยการกระทำตอบสนองตามเงื่อนไขในพันธสัญญาระบุไว้ คือเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ ผลที่ได้รับ ตามพันธสัญญาคือความรอดนิรันดร์ รอดจากโทษของความบาป ได้บังเกิดใหม่ เป็นผู้ชอบธรรมของพระเจ้า เป็นลูกของพระเจ้า รอดจากความพินาศในการถูกพิพากษาลงโทษหลังความตาย และความเชื่อเช่นนี้ กระทำเพียงครั้งเดียวเป็นพอ ส่วนการเชื่อฟังหมายถึง การให้พระเจ้าฝึกฝนเราด้วยความรักที่ไม่มีเงื่อนไขที่จะทำตามพระวิญญาณ ไม่ตอบสนองต่อเนื้อหนัง การล่อลวงให้ทำบาป ไม่มีเงื่อนไขหรือพันธะผูกพันใดๆ ผลที่ได้รับคือความสุข มีสันติสุขในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้ ที่เรียกว่าได้รับพระพรบนโลกนี้ ทำให้พระเจ้าพึงพอใจ มีความสุขด้วยกันกับเราที่เราประพฤติตนสมกับเป็นลูกของพระองค์ ถวายเกียรติแด่พระองค์ สำแดงความดีงาม ความรักของพระองค์ในชีวิต และการเชื่อฟังนี้เป็นสิ่งที่ควรกระทำตลอดไป ครั้งเดียวไม่พอนะครับ พระคัมภีร์มีกล่าวถึงความเชื่อฟังในถ้อยคำของพระเจ้าว่า เราควรรู้ตัวอยู่เสมอว่าเราเป็นใครในพระคริสต์ และทำตัวให้สมกับที่เราเป็น เหมือนส่องกระจกดูตัวตนภายในของเรา ตัวตนที่ได้รับการบังเกิดใหม่จากความเชื่อในพันธสัญญา และได้กระทำตามเงื่อนไขครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว ได้รับความรอดนิรันดร์เป็นลูกของพระเจ้าตลอดไปแล้ว ความเชื่อฟังควรทำทุกวันทุกลมหายใจเข้าออก เป็นธรรมชาติของผู้ที่ได้บังเกิดใหม่แล้วในพระเยซูคริสต์นะครับ ในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ได้บอกว่า อย่าเพียงแต่ฟังพระวจนะซึ่งเป็นการหลอกตัวเอง แต่จงปฏิบัติตามพระวจนะนั้น ผู้ใดที่ฟังพระวจนะแต่ไม่ได้ทำตาม ผู้นั้นก็เป็นเหมือนคนที่ส่องกระจกมองหน้าตัวเอง หลังจากส่องดูแล้วก็ไป และทันใดนั้นก็ลืมว่าหน้าตาตนเองเป็นอย่างไร ส่วนผู้ที่พินิจดูบทบัญญัติอันสมบูรณ์ ซึ่งให้เสรีภาพและทำสิ่งนี้ต่อไปโดยไม่ลืมสิ่งที่เขาได้ยิน แต่ปฏิบัติตาม เขาก็จะได้รับพรในสิ่งที่ตนทำ